สวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆพ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้พ้อกันแบบดึกๆนะพี่น้อง ตอนนี้เวลาฟินแลนด์ก็สามทุ่มแล้วจ้ะสามทุ่มตรง ขอไปหลายพี่น้องมากินรถนะจ๊ะ เจ็บหลุดเอ่ยหยุดให้รถผ่าน หนาวหนาวสามสี่มื้อนี้มาหนาวค่ะ ตั้งแต่หิมะตกมาจ้ะตกติดต่อกันสองมื้อ มื้อเช้าก็ตกอยู่ ตกมาเช้าๆแล้วก็ ตอน ค่ำๆตกมาอีกเทื่อนึงแล้วจ้ะแล้วก็หายไป มื้อนี้แฟนเพิ่นเลิกงานเร็วพี่น้อง เลิกตั้งแต่ เอ่อ สี่โมงแลง สี่โมงแลงแล้วก็พากันนั่งกินข้าวนำกัน พักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ เจ้าก็ให้เขาลูกกิน เลยสระผม สระต้องสระผมพี่น้องสระผมเป่าผมแล้วจ้ะ ก็เลยมายิมเลท มาสายหน่อยหนึ่ง ก็สิเงียบหน่อยนึงมามันค่ำแล้ว ช่วงนี้เด็กน้อยเอ่อ นักเรียนก็สิปิดเทอมแล้วจ้ะประมาณ หนึ่งสัปดาห์ ปิดหนึ่งสัปดาห์อาทิตย์หน้าก็เริ่มพากันเปิดแล้ว ตอนแรกจะว่าสิย่าง ไปทางใต้รถไฟเนาะจ้ะใต้สะพานลอยนั่น มันมืดหน่อยนึงเจ้าก็เลยบ่ไป เลยเลือกย่างทางนี้เนาะจ้ะมันสว่างดี เดือนหน้าก็ เข้าฤดูกาลใหม่แล้วพี่น้อง ใบไม้ผลิเนาะจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิผลิง่ายบ่หรือสิผลิ ไปปลายเดือนหน้าจั่งซี้ ไปหิมะยังบ่หมดเลยจ้ะ มามาหายหาย ก็คือไม่มีภรรยา มีแค่คนเดียว คน เขาซื้อของจากห้างเขาย่างผ่านเจ็บ นี่ดิ ต้นไม้บางกิ่งมันเริ่มมันนี่แล้วพี่น้องเห็นปะ มันเริ่มเป็นแบบ เหมือนมันจะเตรียมพร้อมมาเนี่ย มันจะเป็นกลมๆนี่ไหมเตรียมพร้อมสำหรับ เดือนหน้าแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น สี่แยกแล้วจ้ะ สี่แยกทางไปบ้านเจี๊ยบกันเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่ก็ ไปบ้านเจี๊ยบหรือตรงไป ถ้าตรงไปเลยนะก็จะไปบ้านพี่บูมพี่แอนนะจ๊ะไปได้สองทาง นี่สุดท้ายจะสียางมาจากทางพูน มาทางนี้ นี่เลยเปลี่ยนทาง รถไฟก็สิมาทางพุ่นนะจ๊ะ มาจากตึกเนี่ยสูงๆอ่ะเลย มาจากตึกสูงๆนั้น แล้วเจ็บก็สิมาลงทางนี้นะจ๊ะพุ่นไอ้ที่มันสิมีสีน้ำเงินนี่ สีน้ำเงินแน่เห็นน้อยๆนะ เจ็บลงมานานเลยจ้ะแล้วก็สิย่างกลับบ้าน หรือสิลงทางนี้ก็ได้ ตอนที่ช่วงที่เจ็บเรียนหนังสือนะ เลย เวลาหิมะตกอีกเล็กหน่อยมันก็สิพากันมาเล่นเนาะจ้ะ นี่มาเล่นสกีมาเล่นสเก็ต คือมันจะได้สเก็ตบ่ คนเดียว โอ้ บางคนก็มากับครอบครัว พากันมาเล่นบางคนก็มากับหมู่ อันนี้น่าจะเป็นซุ่มวัยรุ่นพี่น้อง เขาพากันมาเล่น นั่นแหละ แต่ถ้าช่วงกลางเว็น กลางเว็นอาจจะมีคนหลายแต่ว่าอันนี้มันดึกแล้ว ก็เลยมีแต่วัยรุ่น หนาวมาก มือจนแดงหมด